ก็ฟังอยากฟังทุกคนเนาะแบบหลากหลาย
ครับ
เพราะว่าก็เดี๋ยวขอเล่า background ก่อน พอดีว่าอ่าตอนนี้ก็จบแล้วครับ เป็นฟรีแลนซ์เนาะแต่ว่ามีโปรเจกต์ที่ทำอยู่ก็คือเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับ climate change นี่แหละ โดยตรงเลยอะครับ ชื่อว่าอ่า People Think ครับ โลกป่วยชวนเปลี่ยนนะครับ ก็เป็นเราเป็นสื่อเนาะเราเป็นอ่า communication art เนาะมันเกี่ยวกับการสื่อสาร เราอะสนใจเรื่องกับสิ่งแวดล้อมอยู่แล้ว แต่ว่าอ่าติดเนาะ แป๊บนึง แต่ว่าเราอะครับติดเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ climate change มันเป็นเรื่องที่ปัญหาใหญ่ มันเป็นเรื่องที่แบบเออมันมีหลากหลายมากอย่างเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่าวันนี้เราโชคดีมากที่เราได้มาที่ค่ายตรงเนี้ยครับ แล้วก็ได้มาเห็นมุมมองหลาย ๆ คน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่แบบผมได้เขียนใน Post-it ว่า ความที่เราอะยังแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้ก็คือเรื่องของ generation ครับ คือเราอะพอเรามาถึงปุ๊บอะเราได้เจอความคิดที่หลากหลาย หลากหลายวัฒนธรรมหลากหลายต่างๆ ซึ่งที่ผ่านมาครับก็อ่าตอนนี้ผมก็เดินทางไปเกือบทุกจังหวัดละ แล้วมีแผนที่จะถ่ายอีกประมาณ สิบสอง จังหวัดในประเทศไทย ก็อยากจะเชิญชวนนะครับน้องๆ หรือว่าพี่ๆที่สนใจหรือว่าอ่าอยากจะขับเคลื่อนเรื่องพวกนี้ครับที่แบบว่ามีเรื่องอยากจะมาเล่าอ่ะเออมาแบบ consult กับเราได้หรือแบบมาแบบอะไรกับเราได้อย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าเราก็ดำเนินการด้วยก็มีทุนสนับสนุนด้วยก็คือของรัฐบาลนี่แหละ ก็ผมก็ทำคนเดียวด้วยเอออยากจะเชิญชวนทุกคนมานะครับผม ขอบคุณครับ